กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะ
คันปากอยากเมาส์นะคุณผู้ชมนะฮะเพจดังเผยแชทเบาะแสพ่อเด็กดาราแม่เลี้ยงเดี่ยวลั่นเป็นผู้หญิงสตรองมาก
โอ้โห ตั้งแต่มีกระแสข่าวนี้ออกมานะคะขาเผือกทั้งหลายก็อยากจะรู้มากๆเลยค่ะว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวคนนี้เนี่ยเธอเป็นใครกันแน่นะคะ ซึ่งชาวเน็ตก็จับจ้องกันเลยค่ะยกใหญ่ว่าเอ๊ะเขาจะเป็นใครกันล่าสุดค่ะเจ๊มอยร้อยแปดนะคะออกมาให้เบาะแสเพิ่มเติมค่ะ มีการโพสต์ภาพแชทที่มีคนส่งเบาะแสเรื่องนี้มาให้ดูส่งมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วนะคะ คือเบาะแสนี้เนี่ยเขาบอกมาว่าพ่อของเด็กคนนี้เนี่ยคือนายแบบหนุ่มชาวรัสเซีย ฝ่ายชายเนี่ยแมนมากค่ะแม่พอรู้ว่าดาราสาวคนนี้ตั้งท้องบินกลับไปบ้านเกิดทันทีเลยนะคะ
อืม บินไปทำไม
บินกลับ
เขาติดโควิดหรือเปล่า
อืมนั่นน่ะสิเนาะแม่เนาะ
เขาติดโควิดเขาให้กลับประเทศไง
เออ ก็จริงอาจจะใช่นะคะ
เอ อ
แต่ว่าด้านแอดมินเพจเนี่ยก็ยังบอกอีกว่าถึงจะเป็นข่าวแบบนี้เนี่ยก็ยังรู้สึกเฉยๆนะ เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยถึงเขาจะตั้งท้องก็เป็นเรื่องของเขา แล้วสาวคนนี้เนี่ยคือเป็นสาว strong มาก ห้ามบูลลี่ดาราคนนี้เพราะฉันชอบ
ใครวะ
ใครอะ strong แต่ว่า single mom ส่วนใหญ่ก็ strong หมดนะแม่
ใช่ต่อเต่าเปล่า
ต่อเต่าใคร แม่เต๋าเหรอ
ต้อม <laughs> แม่เลี้ยงเดี่ยวไง
อ๋อ
แม่เลี้ยงเดี่ยวสุดสตรองเออ
หนูก็นึกว่าแม่ไปตั้งท้องตอนไหน
จริงๆในวงการบันเทิงมีแม่เลี้ยงเดี่ยวเยอะนะ
ใช่เยอะ
เออแต่ว่ามีทุกคนเนี่ยออกมาแก้ข่าวหมดแล้ว
ทุกคนก็บอกไม่ใช่ฉัน
เออแต่มีอยู่คนหนึ่งยังไม่ได้แก้ข่าว
ใครคะ
พี่ต้อมนะฮะไทยพิจิตรา
<laughs> พี่ต้อมต้องออกมาแก้ข่าวอีกคนใช่ไหม
นี่ไงเจ้าของ Uma super serum นะขอต้อนรับพี่ต้อมนะฮะไทยพิจิตราครับสวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แก้ข่าวหน่อยเร็วใช่ไหมแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดสตรอง
โอ๊ยตายแล้ว ใช่ประเด็นไหมเนี่ยจริงๆ
ใช่เหรอ
จริงๆว่าจริงๆท้องเป็นเรื่องที่ดีนะ พี่ชอบความรู้สึกตอนที่ตัวเองท้องนะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ฮะ
แต่ตอนนี้คิดอุ้ยชอบมีความสุขมาก
ตอนนั้น อ่า
แต่ตอนนี้คิดว่าคือก่อนจะท้องหาสามีให้ได้ก่อนนะ
เออ เออ
เพราะมัวแต่ทำงาน
แล้ว แล้วพี่ต้อมคิดพี่พี่ต้อมอยู่ในกองละครพี่ต้อมว่าใครอ่ะ
ทำแบบอืม เต๋าอันนี้เราคุยกันหลังไมค์ดีกว่า โอ๊ยตายแล้ว เราไม่อยากพลาดพิงไม่เอาสิ
คนอยู่ในกองละครจะรู้ไง
เรา อุ๊ยอุ๊บ
อารมณ์แบบวงในอะไรแบบ
อ่
เออ
นี้เราจะ
า
เพราะว่าเพราะว่าคนที่เขาทำงานกอง
รู้
ไม่ไม่ไม่
ละครเนี่ยส่วนใหญ่นักข่าวไม่ได้เข้าไปในกองละคร
อ่าอ่าอ่า
คนที่อยู่ในกองละครอย่างพี่ต้อมมันจะรู้แล้ว
ไม่
ก็จะรู้ด
พี่เป็นคีนถือศีลเต๋าอย่ามาอย่าอย่ามา
<laughs>
โยงประเด็นให้พี่แบบเป็นคนผิดศีลไม่ได้คือแล้ว
อ้าว เห็นพี่ถามแต่ว่าคนนี้หรือเปล่า
อ่ะไม่บอกเรื่องนั้นไม่เป็นไร
ไม่ไม่ไม่
แต่พี่ต้อมไม่ได้ไม่ใช่พี่ต้อมนะ
โอ๊ย ไม่ใช่แน่นอนค่ะโอ้โหนะค่ะ
อืมไม่บอกเรื่องนั้นไม่เป็นไรแต่ว่าบอกสักนิดนึงเคล็ดลับอะไรทำไมพี่ต้อมแบบดูสวยดูดีอย่างนี้
เนี่ยวันนี้ก็จะมาบอกเคล็ดลับนะคะมีคนถามพี่ต้อมเยอะมากแล้วว่าเดี๋ยวนี้อายุเท่าไหร่ทำไมแบบว่า
ค่ะ อืมอืม
เออ
ยิ่งอยู่วงการนานทำไมยิ่งหน้าเด็กลงหน้าเด็กลง
และ และ
จริงจริง
และและที่โกรธแทนคืออะไรรู้ไหมคือเธอยังสาวอยู่แล้วให้ดูเล่นเป็นแม่ฉันโกรธมาก
คือ
เออเออใช่ใช่
ไม่มันส จริงๆด้วยอายุอะมันต้องได้เป็นแม่แล้วเพราะว่าอายุปีนี้ห้าสิบแล้วห้า
ค่ะ
อ๋อ
โอ้
สิบจะย่างห้าสิบเอ็ดแล้วเต๋า
เอาแตะเลขห้าแล้ว
แต่หน้าเนี่ยแต่หน้าเนี่ยเราสามารถชะลอวัย
อ๋
เออ
ได้ที่ที่มันชะลอวัยได้เพราะว่า
อ
Uma Super Serum ตัวนี้จะมาบอกว่ามันเป็นแบรนด์ของพี่ต้อมเองนะคะ
อ่า
ค่ะ
ที่พี่ต้อมเนี่ยทุ่มเทคิดค้น
เออ
คือด้วยความที่ประสบการณ์ตัวเองเนี่ยที่เคยแก่มาก่อน
เออ
ตอน สี่สิบห้า
อืม
เนี่ยเต๋ามันเอาไม่อยู่แล้วบอกตรงว่าตอนนั้นคือหน้ามันทั้งริ้วรอย
เออ
มัน
ทั้งแบบ
มัน
พังใช่
ความ
มาแล้ว
ไหมคะ
กร้านฝ้าก็เริ่ม
มันมาแล้ว
อ๋อ
มาความเหี่ยวมันไปไปตามเป็นไปตามวัย
มันมา
อ๋อ
ต้องเรียกว่าหน้าแก่ตามวัยอ่ะตอนสี่
ก็อยู่เฉยไม่ได้
อืม
สิบห้าเดี๋ยวมีภาพให้ดูด้วยว่าตอน
ละ
สี่สิบห้า
อืม
หน้าเป็นยังไง
ค่ะ
เออ
และณวันนี้ ห้าสิบ หน้าเป็นยังไงแต่ตอนนั้นพอเรารู้สึกนอยปั๊บเนี่ยพอดีโชคดีว่าพี่มีเพื่อนที่เขาทำแบรนด์นะทำให้กับนี่ดูหน้า สี่สิบห้าตอนนั้นสิแล้ว
โอ้โห
เออไปแล้ว
ปัจจุบันขวามือเพิ่งถ่ายเมื่อ สองสาม วันที่แล้ว
เออเออ
สลับรูปวางผิดหรือ
เป็นยังไง
ไปแล้ว
อ้าไม่นี่คือเราสามารถทำได้จริงใช่ไหม
เปล่าคะ
เออ
เราสามารถชะลอวัยบน
อ๋อ
เออ
ใบหน้าได้พี่ก็ไปปรึกษากับเพื่อนบอกว่าช่วยทำสูตรให้ฉันหน่อยเพราะว่าหนึ่งคนเราไม่อยากแก่ใช่ไหม
ค่ะ จริง
เออ
ทุกคนน่ะกลัวแก่หมดอะเต๋าไม่ว่าผู้หญิงหรือ
ค่ะ อืม
เออ
ผู้ชายหรือว่าอะไรเดี๋ยวนี้อย่างอย่างเต๋าเนี่ยก็กลัวแม่แก่ความแก่มันน่ากลัวนะ
ไม่ไม่ได้ไม่ห้ามไม่เอาเลยไม่เอาเลย
ทีนี้เราก็คุยเขาเอานี่หน้า
อือ
โอ้นี่หน้าสด
สดตอนเช้าใช่
อืม
หน้าสดผิวดีม
โอ้
ทุกวันนี้หน้าสดผิวแบบนี้ตื่นมาแล้วมัน
าก โห
happy มากอะ
ผิวดีกว่าหนูอีกบอกตรง
แต่กว่าจะได้สูตรนี้มานะ
<laughs> เออ
จากความพยายามของเราที่คุยกันแลบตลอดเนี่ยใช้เวลาสองปีกว่าจะได้เป็น Uma Super Serum
ๆค่ะ โอ้โห
อืม
กว่าจะได้เป็น product ชิ้นนี้มา
ไม่ง่ายเลย
พอตอนได้มาปั๊บเนี่ยต้องก็ใช้ด้วยตัวเองก่อน
ค่ะ
อืม
ลองก่อนทดสอบนู่นนี่นั่นมีการปรับเปลี่ยนสูตรกันนิดหน่อยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ให้คนในกองถ่ายเริ่มจากคนใกล้ตัวเราก่อนส่งให้
เออ
อืม
คนในกองถ่ายใช้ก่อนว่าน้องเอาไปใช้นู่นเอาไปใช้ผลปรากฏว่าหน้าทุกคนเริ่มดีขึ้น
อ๋อ ดีขึ้น
เออ
ริ้วรอยจางลงรูขุมขนเริ่ม
อืม
อ๋อ
กระชับ
อืม
ค่ะ
โอ้โหรูขุมขนกระชับนี่มันสุดยอดมากนะเพราะเมื่อก่อน
จริงค่ะ
เออ
ต้อมเป็นรูขุมขนกว้างมากต้องบอกว่ากว้างกว้างจริงๆกว้างจนแบบว่าพอเวลากล้องมัน close up มาเนี่ยหน้ามันแก่
มันเห็นเลย
เพราะ
ถูกต้อง
อืม
รูขุมขนกว้างใช่ไหม
มันไปตามวัย
ค่ะ
ใช่ทีนี้พอเราได้สูตรตัวนี้มาปั๊บเนี่ยพอคนใช้เริ่มดีเริ่มดีก็เริ่มขอเรา
น่ะ
พอจะขอปั๊บมันก็เริ่มไม่แรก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 มันยังไม่ได้ทำเป็น
ไม่ซื้อเลยเหรอ
<laughs>
product ไงทำใช้เองเพื่อเพื่อ
<laughs> อ๋อเหรอ มันขออย่างเดียวไม่ซื้อเลย
ทำทำก่อน
เพื่อแก้ปัญหาให้ตัวเองก่อนอันดับแรกใช่
ค่ะ
อ่า
ป่ะพอเสร็จแจกมากๆๆเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยต้องขายแล้วมั้ง
เพราะว่า
เออ
เพราะว่าใช่มันนี่
มันดีมัน work
เออ
แล้วกว่าจะได้เป็นตัวนี้นะคะคือต้องบอกว่าสารสกัดทั้งหมดเนี่ยเป็นธรรมชาติเพราะว่าต้อมเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายต้อมเลย
อืม
อ๋อ
บอกว่าต้องธรรมชาตินะเพราะว่าผิวเนี่ยใช้อะไรก็จะแพ้มากเลยตอน
ค่ะ
สี่สิบห้า
อืม
เนี่ยทีนี้พอได้เป็นตัวนี้ออกมาเนี่ยสารสกัดจากธรรมชาติเก้าชนิดมารวมกัน
โห
ที่เขาทำให้เราเนี่ยหน้าดูอ่อนกว่าวัยใช้แล้วนะคะริ้วรอยลดหลุมขนกระชับตีนกาต่างๆเนี่ยเริ่มเริ่มน้อยลงเนี่ยก็เพราะว่าเขามีสารสกัดที่เรียกว่ารวมกันเก้าชนิดจากห้าประเทศมา
เออ
หลักๆมีอะไรบ้างคะ
รวมกันนะคะหลักๆก็จะมี bee venom
เออ
อืม
bee venom นี่คือสกัดมาจากเหล็กในของผึ้งซึ่งในต่าง
ริ้วรอย
อ๋อ
ประเทศเนี่ยเขามีผลงานวิจัยรองรับเลยนะคะว่า bee venom เนี่ยสามารถ
อืม
ทดแทนต้องเรียกว่าเทียบเคียงหรือทดแทนการโบท็อกได้
โอ
เออ
นะคะเพราะว่าฝรั่งกับญี่ปุ่นเนี่ยแต่ตัวนี้นำเข้า
้
bee venom เนี่ยนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น
อืม
ค่ะ
ญี่ปุ่นกับฝรั่งเนี่ยเขาไม่นิยมการโบท็อกเพราะว่าการโบท็อกมันทำให้หน้าแข็ง
อืม
เออ
ค่ะ
หน้าจะดูไม่เป็นธรรมชาติสังเกตคนที่โบมากๆนะคะ
ไม่หรอกเพราะว่าพี่พี่ต้อมเล่นละคร
ใช
อืม
แล้วเขาไม่ให้โบเขาไม่ให้โบเยอะ
่แล้วมันจะทำแบบ เอออารมณ์อะไรมันจะไม่ได้มันจะ
เพราะว่าเขาเล่น
อ๋อ
สื่อหน้ามันจะแข็งแล้วเดี๋ยวมันจะเป็น
ละครบท บทบทอารมณ์ไง
สีหน้ามันมาหมด
เคยเห็นนักแสดงที่หน้าแล้วเป็นอารมณ์เดียวไหมคือจะ
ไม่ได้เลย
ค่ะ
โกรธจะเสียใจจะเศร้าจะอะไรก็อยู่หน้าเดียว
มันตึงมันตึง
ตึงมาก ตึงมากน่าตกใจตลอดเวลาอันนั้นมันไม่เหมาะไม่เหมาะกับอาชีพเราด้วย
ค่ะ
แล้วบอก
อืม
เออใช่
ตรงว่าคือต้อมเนี่ยเป็นคนที่ชอบไม่ชอบโบท็อกไม่ชอบฟิลเลอร์
ค่ะ
เพราะว่าคือหนึ่งไม่ชอบอะไรที่เจ็บถ้าเจ็บคือจบอะ
มันเจ็บอืมอืม
ค่ะค่ะ
แต่คนเราก็ไม่อยากมีริ้วรอยถูกไหมเราจะทำยังไงเราก็ต้องหาสารสกัดตัวนี้
อืม อ
อืม
หลักๆเลยคือ bee venom นะคะ
ื ม
แล้วก็มีใบอาร์ติโชกที่นำเข้าจากแอฟริกาที่ช่วยเรื่องหลุมขนกระชับ
ค่ะ
เออ
อ๋อ
ปิด แล้วก็ยังมี
ค่ะ
arbutin นะคะ arbutin ก็พี่เต๋าน่าจะรู้ว่าช่วยลดฝ้า
ฝ้า
อ
กระจุดด่าง
ฝ้า
ื
ดำนะคะ
ม
เขาน่าจะใส
งานฝ้างานอะไรเนี่ยจะดีมากเลยจะช่วยมากก็คือส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยมีทั้งไทยทั้งเทศรวมกันทั้งหมดอ่ะเก้าชนิดห
อืม
โอ้โ
ลักๆเลยนะคะ
เออ
ห
ก็เลยรวมกันออกมาเป็น Uma super serum ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพี่ต้อมก็ทำ
ค่ะ
research จากการที่ส่งไปให้คนที่เขาอยู่ต่างจังหวัดอยู่บนเขาอะ
อืม
ไปลองใช้ดูผลปรากฏว่าคนที่เขาอยู่บนเขาเขาไม่มีคลินิกอยู่แล้วพี่
อ๋ออ๋อ
เออ
เต๋าเขา
ใช่ใช่ใช่
เออเออ
อยู่ไกลความเจริญขนาดนั้นอะ
แล้วเจอแดดเจออะไรเยอะมาก
ใช่จากหน้าคล้ำๆก็ค่อยๆสว่างกระจ่างใสขึ้นแบบเป็นธรรมชาติขึ้นในทุกๆวันที่
โอ้โห
เออ
ค่ะ
คุณตื่นนอนต้องบอกว่าตัวนี้มันเป็นตัวช่วยตัวตอบโจทย์ของสาวนะ
อืมอืม
แล้วก็คือสามารถใช้ได้ทุกวัยนะคะ
อืม
ค่ะ
คือผู้หญิงก็ใช้ได้
อ๋อ
ผู้ชายก็ใช้ดีสาวสองอะไรก็ชอบมาก
อืม
เออ
เพราะว่าพอทำให้รูขุมขนเขากระชับปิดปั๊บผิวเขาละมุนขึ้น
อ่
เออ
เนียนขึ้น
าแต่งหน้าง่าย
ใช่คือ
เออใช่
ขึ้น
ดาราเนี่ยหลายท่านมากที่ใช้ของต้อมแล้วก็คือติดใจแต่บางทีบางคนเขาก็ติดแบรนด์ติดอะไรของเขา
อ๋อ อ่า
อืม
ที่เขาเป็นพรีเซนเตอร์แต่เขาก็มาใช้ของพี่
อ่า
อืม
อย่างพี่ธงธงเนี่ยโห
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้ลองไปดูหน้าเขาสิจะเห็นเลยว่าหน้าเขาแบบเอ้ยเอ้ยละมุนแบบ
ดีขึ้น
อ๋อ
ดูเป็นผู้หญิงหวานขึ้นอะไรขึ้นเนี่ย
อืม
ค่ะ
ริ้วรอยลดลงตัวเนี้ย
ถามนิดนึงค่ะมันมันเหนอะไหมคะเนื้อของเขา
เออสาธิตสาธิตหน่อยพี่ต้อมหน่อยเร็ว
มันเนื้ออ่ะเนื้ออ่ะเนื้ออ่ะนี่ไงไปเลยนี่
ค่ะ
คนละหลอด
มีมาให้ดูด้วย
โอ้ยแพ็กเกจก็
เป็นหลอด
นะคะ
น่ารักแล้วเนี่ย
อันนี้นะคะที่ที่ทำออกมาเป็นรูปแบบเหมือนเข็มเข็มเข็มบิ๊กอะเข็มยักษ์อะเนาะ เพราะว่าอยากจะบอกว่าเนี่ยมันทดแทนการโบท็อกได้คุณไม่ต้องไปโบท็อกให้เจ็บตัวเลยเนี่ยคุณสามารถโบหน้าคุณได้ทุกวันเลย
อืม อ่า
เนี่ย
สมมุติที่เป็นใบหน้านะคะฉีดไปนะคะบนใบหน้าแบบนี้นะคะ
แล้วก็ตบแล้วก็
แล้วคุณก็ตบเบาๆ
ตบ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 
คุณจะเห็นเส้นใยคอลลาเจนเนี่ยมันจะหายเข้าไปในใบหน้าเลยนะคะในเวลาประมาณไม่ถึงสองวิอ่ะอ่านี่เดี๋ยวสาธิตให้ดูต่อเนื่องเลยนะ
เออไม่มี
ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นไม่มีสีไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นด้วยเนาะ
โอ
เพราะสารสกัดจาก
เออ
้
ธรรมชาตินี่ไม่มีเลยนะเส้นใยคอลลาเจนเมื่อกี้นะคะเมื่อสักครู่หายเข้าไปหมดแล้วมันจะหายไปไหนพี่เต๋า
หาย หายหมดแล้ว มันใต้ผิวใต้ผิว
มันก็หายเข้าไปใต้ชั้นผิว
อุ๊ยเก๋มากเลย
บำรุงลึกถึงระดับเซลล์ต้อง
อืม
ค่ะ
บอกว่าตัวนี้นะคะแล้วก็เนี่ยถึงบอกว่ามันตอบโจทย์งานผิวจริงๆและการที่ต้องใช้ packaging แบบนี้เพราะอะไรรู้ป่ะ
ค่ะ
คือเราเอาจากประสบการณ์เราเลยเมื่อก่อนเราใช้ครีมเป็นกระปุกอะไรเงี้ยเราต้อง
อืม
อืม
ใช้มือไปควักอะแล้วทีนี้มือเราเนี่ยบางที
อ่า
แบคทีเรีย
เชื้อโรค
ใช่ปนเปื้อนแล้วก็ควักไปควักมาเนี่ยไหนจะคือมันมีการปนเปื้อนใช่ไหมเซรั่มของเราก็จะไม่บริสุทธิ์ไม่สะอาดพอความสะอาดสำคัญมากนะ
อ๋อ ค่ะ
ในการดูแลผิวหน้าเพราะฉะนั้นเลยเลือกตัวนี้นะคะเป็นสารสกัดที่เขาเรียกว่าอยู่ในนี้มันจะบริสุทธิ์นะเวลาที่เราใช้เนี่ยมันจะไม่มีการแบบ
อืม ไม่ต้องใช้เยอะใช่ไหมไม่ต้องใช้เยอะ
ปนเปื้อนไม่ต้องค่ะแต่เยอะๆก็ดีถ้าเยอะๆก็จะได้ได้ได้เห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้น
<laughs> ใช้เยอะก็ดีว่ะ
ค่ะ
เยอะๆก็ดีนะคะ
ใช้เยอะ
ตอนแรกเห็นมันยืด
จะได้มาซื้อพี่ต้อมบ่อยๆแต่จริงๆไม่
ตอนแรกเห็นมันยืดๆนึกว่าจะเหนอะแต่หนูว่ามันไม่เหนอะเลย
ไม่
ไม่
นะ
ไม่มันแห้งมันแห้ง
แล้วแล้วมันก็จะมี แค่แบบลดริ้วรอย ผิวกระชับอย่างเดียวนะหลุมขนปิดอย่างเดียวไม่พอ
ค่ะ อืม
พี่ต้อมคือต้องเพิ่มความแข็งแรงให้ผิวด้วยเพราะนี่สำคัญ
เออ
อ๋อ
ใช่ไหมคือต้องพี่ต้อมก็ให้เขานำเข้าเออสารสกัดที่เรียกว่าเบต้าคูแคน
อ
อ๋อโอ้
เบต้าคูแคนเนี่ยืแพงมาก
ม
แพงแพง
ค่ะ
แพงมากปกติถ้าใช้ทานก็แพงอยู่แล้วแต่ตัว
แพง แพงแพง
อ๋อ
นี้พี่ต้อม request ไปเลย บอกว่าแค่ผิวแบบดีอย่างเดียวไม่พอต้องแข็งแรง
ค่ะ
มัน
แล้วใคร
ด้วย
รักษา
เบต้าคูแคนเนี่ยสกัด
เออ
มัน
มาจากเห็ดสีแดง
ผิวแพ้ง่ายนี่คือใช้ได้ไหมคะ
โอ้โหควรจะเลยอ่ะ
เบต้า
อ๋อ
ควรจะเลยอันนี้รับประกันเลยใช่แล้ว
กลูแคนมันช่วยรักษาไงมันรักษา
อ๋อ
เรายังมีสารลดการอักเสบของสิว ดารานักแสดงนะคะใช้ของต้อมหลายคนมาก
อืม
อย่าง
อืม
ฮะ
พี่ธงธงเนี่ยลองดูพี่ธงธงนะคะ
อ่า
เมื่อก่อนนี้นะตอนที่ต้อมให้เขาใช้ใหม่ๆนี่นี่นี่
อื
เออ
อันนี้ให้ทดลองเริ่มใช้นะคะ
ม
พอนางใช้ปั๊บไปดูหน้าพี่ธงธงปัจจุบันนี้สิผิวละเอียดมาก
ค่ะ คือดี
อืม
ลูกขุมขนแทบจะแบบละเอียดแบบว่าเหมือนผิวแบบเหมือนละมุนมากอะ
ขึ้น โอ้โห อ่าอ่ามันดี
เออ
แล้วนางก็ชอบมากดีขึ้นมากอันนี้ช่วยเลย
ขึ้นเนอะ แต่หนูสงสัยนิดนึงค่ะพี่ต้อมค่ะ
ค่ะ
คือเมื่อกี้หนูลองทาไปเนอะแล้วมันยืดยืดอย่างเงี้ย มันมันคืออะไรที่ยืดยืด
ยืดยืดนี่คือเส้นใยคอลลาเจน
อ๋
อืม
เส้นใยคอลลาเจนที่มาจากสารสกัด
อ
เก้า ชนิดที่มันมารวมตัวกันเลยเกิดเป็นเส้นใยคอลลาเจนอันนี้สูตรเฉพาะไม่มี
อ๋อมันก็เลยยืดยืด
เออ
ใครมี
เออ
เออ
ต่อให้ต่อให้แบรนด์ไหนที่มีส่วนผสมของ snail ของพี่ก็มีส่วนผสมของ snail แต่เป็น snail จากประเทศญี่ปุ่น
อ๋
เออ
ต่อให้มีเหมือนกันคุณก็ไม่มีทางตบและยืดแบบนี้ออกมาได้แล้วหายเข้าไป
อ ค่ะ
อืม
ในเนื้อแบบนี้ไม่มี
มันมันมันไม่เหนอะหนะเลย
อันนี้เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะกว่าเราจะคิดค้นบอกแล้วใช้เวลาสองปี
ถูกต้อง
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นค่ะ
นะฮะแล้ว เขาเติมความชุ่มชื่นด้วย
ใช่ค่ะ
ด้วยว่านหางจระเข้
อืม อ๋
ถูก
ถึงได้บอกว่าของเขาเนี่ยเป็นธรรมชาติแท้คุณผู้ชมนะ
อ
อืม
หลายคนก็บอกเอ้ยใส่สารอะไรหรือเปล่าพอนั่งดูสารสกัดดูดิคุณผู้ชมนะมันเป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาติหมดเลย
ไม่มี ธรรมชาติหมดเลย
นะฮะไม่ว่าจะเป็นลูกพรุนยังมีเลย
อื
ใช่ค่ะอันนี้ลูกพรุนนี่
เออลูก
ม
ก็ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นผิวนะคะลดการระคายเคืองนะคะอาบูตินก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว
โอ้ อืม
แล้วก็วิตามินต่างๆ โดยเฉพาะวิตามิน
อ๋อ
บี สาม เนี่ยทำให้ผิวก็คือช่วยเรื่องแข็งแรงไปด้วยนะ
ค่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นแล้วยังเป็นนะคะเอ่อ Uma super serum ยังเป็นทั้งเซรั่มที่บำรุงเข้มข้นนะคะ เป็นกระชับรูขุมขนใบหน้าให้ละเอียดละมุนขึ้นเนี่ย แล้วก็ยังเป็นเขาเรียกว่าเป็น eye cream ในตัว
อ๋
อืม
เพราะสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยนะคะ
อ
ใต้ตาเนี่ยเอาไป
ค่ะ
อ๋อได้หมดเลย
ทาเลยใช่พอทาใต้ตาปั๊บเนี่ยบางตัวจะใช้ไม่ได้ถูกไหมคะตัวเนี้ยวิจัยมาแล้วเลยว่าสามารถเอ่อทาใต้ตาได้เลย
เออ
แล้วก็เมื่อก่อนพี่ต้อมมีใต้ตาถุงใต้
อ่า
อาค่ะ
ตาเป็นถุงกาแฟเนี่ยเป็น
อืมๆ
อืมอืม
ก้อนๆอ่ะถ้าไปดูรูปสมัยก่อนจะเห็น
อืม
แล้วตัวเนี้ยพอพอต้อมทาปั๊บนะแล้วต้อมก็รีดขึ้นไปอย่างนี้รีดรีดรีดเพื่อ
อืม
อืม
ต้านแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ
ค่ะ
ฮะฮะ
แล้วก็มาตรฐานอย.เราสูงมาก พี่ต้อมขอไปนะคะ ได้คำว่าซูเปอร์เซรั่ม
อ๋อ
อืม
Uma super serum มาจาก
เพราะปกติมันก็
ค่ะ
ตรงนี้
แค่แค่เซรั่มธรรมดาแต่นี่เราว่าซูเปอร์
ใช่ค่ะ ซูเปอร์เซรั่มก็คือ
เหนือ
อืม
เหนือเหนือขึ้นไปอีก
ขั้น
แล้วก็จะ
อ๋
อ้อ
ต้องขยายความคำว่าเซรั่มนิดหนึ่งนะคะ
อ
เซรั่มเนี่ยถ้าปกติแล้วเนี่ยมันคือจะเรียกว่าสูงสุดของการบำรุงแล้ว
ค่ะ
อืม
ปกติถ้าเราใช้ทั่วไปถ้าถ้าเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อมันจะเป็นแค่ครีม
ใช
ถูกต้อง
ครีมเนี่ยจะไม่สามารถช่วยอะไรได้
่ๆ
มัน
อ่า
อืม
อาจจะเหมาะสำหรับผิวที่เป็นวัยรุ่น
เพิ่มความชุ่มชื้นเฉย
แช่นั้นแต่แต่เซรั่มเนี่ยมันจะบำรุงขั้นสูงสุด
มันลง
ๆอืม
ที่เรียกว่าสูงสุดสูงสุดแล้วทำให้ทำให้แก้ปัญหาผิวได้จริงนะคะ
ลึกเข้าไปกว่านั้นเนาะ ค่ะ อืม
อืม
แล้วก็เราได้คำว่าซูเปอร์เซรั่มอันนี้ภูมิใจมากเพราะว่าเขาให้เพราะว่าสารสกัดของเราเนี่ยเก้าชนิดที่มันหลักๆที่มาจากต่างประเทศที่นำเข้ามาเนี่ย
อืม ค่ะ
อ่าฮะ
จะบอกว่าใส่ตัวแพงๆทั้งนั้น
คือฟังมาขนาดนี้ก็คือน่าใช้มากแล้ว
เออ
แต่บางคนเนี่ยอยากจะรู้ว่าในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยไว้ใจได้มากแค่ไหนอะคะ
ใช่ โอ้โหไม่ต้องห่วงมาตรฐานอย.นะคะบอกได้เลยว่าคือ
อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากและเรามีมาตรฐานการส่งออกด้วย
อ่า
ทุกวันนี้คือ พี่ต้อมส่งออกเป็นหลักส่งออกในประเทศเพื่อนบ้านนะ
โห โก
เออ
คะก็ใช่คือ
อินเตอร์แล้ว
คือจากการที่เรานำเสนอเราก็อยากให้รู้เมืองเมืองไทยเนี่ยเรามีอะไรดี
อืม อ่า
เราก็ไปนำเสนอเขาแล้วพอผ่านมาตรฐานของการส่งออกต่างประเทศไม่ใช่เรื่องง่าย
ถูก
ค่ะ
ปกติมาตรฐานในประเทศไทยเนี่ยยังยากแล้ว
ต้องนี่ไง
จริงจริงจริงใช่
นี่คือมาตรฐานส่งออกนะคะแล้วก็มีส่งที่พม่า
ฮะ
อ๋อ
ลาวกัมพูชาเวียดนามนะคะแล้วก็กำลังจะไปที่ตะวันออกกลางนะคะพวกกลุ่มประเทศบาเลนบรูไนเร็วๆนี้นะคะ
อ่า อ่า อืม อือฮึแต่ไม่ได้ไปเลบานอนใช่ไหมฮะ
อืม
ไม่ไปกันเลยมานอนพักไว้ก่อนค่ะเพราะว่าคือ
พักก่อนเนาะ <laughs> มีเหตุเนาะ
นี่
<laughs> นิดหน่อย
อ่ะอีกสักพักก็อาจจะส่งไปนะคะให้ให้
โอ้ พี่ต้อมพี่ต้อม
ค่ะ
เหตุการณ์สงบก่อนค่ะ
หนูว่าชอบอันนี้เครื่องนี้คืออะไรอ่ะเนี่ย
อ๋อเครื่องนี้เนี่ยคือเซตส่งออกอันนี้คือคือคือเครื่องนวดหน้าอินฟราเรดนะคะที่พี่ต้อมก็นำเข้ามานะแต่อันนี้เป็นเซตที่พี่ต้อมเอ่อส่งออกไปต่างประเทศนะคะมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยมีกรอบหน้านะคะที่ชัดเจนขึ้นและสามารถคือทำให้ริ้วรอยอะซูมมาที่หน้าพี่ต้อมหน่อย
เนี่ย อ่าฮะ เออ อืม
พี่เต๋าอย่าเอาไปใช้ผิดที่นะคะ
อุ้ย
เนี่ยคือสามารถที่จะเอ่อมันมีแรงสั่นสะเทือนเบาๆนะคะเป็นใช้การใช้พลังงานคลื่น
อ๋อ
อี เอ็ม เอส ซึ่งตัวนี้พี่ต้อมนำเข้ามานะคะเพื่อเป็นเขาเรียกว่า
ค่ะ อืม
box set กับเซรั่มของพี่ต้อมเองนะคะ
อันนี้คือใช้คู่กับเซรั่มเหรอคะ
ใช้คู่กับเซรั่มค่ะใช้โดยที่มีเซรั่มก็ได้ไม่มีก็ได้นะคะ
อ๋อ
เลิศ
อ๋อ
จะเป็นการกระตุ้นผิวนะคะอันเนี้ยเหมือนกับว่าเราสามารถทำทรีทเมนต์หน้าได้ด้วยตัวเราเอง
ฮะ
อืม
เออเหมือนเราสปาหน้าเลยใช่แล้วก็มีสองระบบอย่างอย่างสีแดงที่ขึ้นมาเนี่ยนะคะมันก็
ไม่ต้องไปคลินิกเลย
ฮะ
จะเป็นแบบระบบความอุ่น
เออมันอุ่น
ทำให้เราสบายหน้า
มันอุ่นมันอุ่นมันอุ่น
เนี่ยแล้วแล้วใช้ได้สองด้านนะคะจะด้านไหนก็ได้ไม่ต้องงงเลยด้านนี้ก็ได้ดีทั้งสองด้านเลยแล้วสะดวกมากสามารถพกพาไปได้ทุก
เออ
แล้วสีน้ำเงินแบบนี้ล่ะคะ
ที่ที่เราสะดวกอันนี้เป็นอินฟราเรดค่ะ
อ่า
ค่ะก็แล้วแต่ว่าจะชอบไหนพี่ต้อมก็จะใช้สีแดงสลับกับสีฟ้าเป็นการ
ค่ะ อ๋
อ๋อ
กระตุ้นเขาเรียกว่ากระตุ้นการสร้างคอลลาเจนบนใบหน้า
อ
เออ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 
ปกติคนเราพออายุยี่สิบห้า ปั๊บนะพี่เต๋า
เออเออเออ
มันจะไม่มีคอลลาเจนแล้วก็จะทำให้เกิดเรื่องริ้วรอยความแก่ความเหี่ยวความหย่อนคล้อยทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าคอลลาเจนบนผิวหน้ามันไม่มี
อืม
ทีนี้ตัวนี้ก็จะเข้าไปเสริมสร้างช่วยกระตุ้นคอลลาเจนใต้ชั้นผิวหนัง
อืม อ๋อ
นะคะเป็นการเรียกว่าสูตรชะลอวัยบนใบหน้าอย่างครบวงจรเลย
เลิศ
ใช่อันตัวนี้ดีมากนะคะแต่โปรโมชั่นวันนี้พี่ต้อมนำให้เลือกสองโปรโมชั่นไม่ต้องงงนะคะสำหรับเซตเล็กอ่ะสมมุติว่าใครที่แบบอาจจะอายุประมาณสักยี่สิบกว่าต้นๆก็ใช้เซตแรกอย่างเซตแรกนี่นะคะสามแถมหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้นะคะอ่ะปิดก่อน
ค่ะ
อ่ะปิดก่อน
กลัวพี่เต๋าจะเอาไปเล่นที่อื่นจังเลยอ่ะเพราะว่าการสั่นสะเทือนของมันแรงมาก <laughs> นี่นะคะสามแถมหนึ่งแบบนี้นะคะนี่นะคะเป็นเซรั่มที่ช่วยนี่นะคะชะลอวัยบนใบหน้าให้คุณนะคะเซตนี้นะคะสามแถมหนึ่งเนี่ยห้าสิบหกมิลลิลิตรนะคะ
โอ้ย ฮะ
ราคาเพียงแค่พี่เต๋ารู้ไหม หนึ่ง
เท่าไหร่
พันห้าสิบบาท
ฮะ
โห
ส่งฟรีทั่วประเทศ
เดี๋ยวถูกอะไรขนาดนี้คะ
ใช่ถูกมากเพราะว่าพี่ต้อมอยากให้ทุกคนใช้อยากให้สาว
อ
อ่า
ไทยืเราเนี่ยได้มีผิวที่ดีจริงๆจะ
ม ค่ะ
ฮะ
ดีแค่ไหนถ้ามีคนทักคุณว่าหน้าเด็กลงอ่ะพี่ต้อมเป็นอยู่ทุกวันนี้พี่ต้อมรู้ว่ามันมีความสุขมากๆคนเราพอหน้าเด็กลงนะพี่เต๋า energy อะไรมันก็มาแล้วก็โอกาสดีๆในชีวิตมันก็ตามมา
อืม เออ ใช่ ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
อยากให้ทุกคนนะคะดูแลใบหน้านะคะดูแลที่ต้นเหตุจริงๆนะคะสำหรับเซตนี้นะคะก็เป็นเซตที่พี่ต้อมทำส่งออกนะคะแต่เอ่อเนื่องจากว่าเดือนนี้เป็นเดือนพิเศษ
ฮะ
นะคะก็เลยเอามาเปิดตัวในรายการนี้
ฮะ
อืม
นะคะก็เป็นเซตสำหรับว่าโอเคอาจจะคนที่ เอ่อสามสิบ สามสิบ กว่าขึ้นไป ก็จะต้องดูแลเรียกว่าเป็นเซตที่ดูแลหน้าได้แบบสมบูรณ์แบบที่สุดที่มีตอนนี้เลย
ฮะ
อืม
นะคะ
ฮะ
ค่ะ
เซรั่มพร้อมเครื่องนวดหน้ายกกระชับนี่นะคะจากราคาปกติราคา
อืม
สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่วันนี้เพียงแค่
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะ
โอ้โห
โอ
คะ
้
ใช่ค่ะ เพียงแค่โทรมาที่ ศูนย์หกห้า นะคะ สองเก้าสอง หกเก้าเก้าแปด นะคะ call center ของเรานะคะ
ฮะ
แล้วก็หรือไม่ก็เข้ามาที่ ไลน์ แอดนะคะ อูมาไทยแลนด์นะคะ
ฮะ
หรือที่แฟนเพจก็ได้นะคะ ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะคะ ถ้าเอาโทรศัพท์มาสแกน
ฮะ
คิว อาร์ code ข้างหน้านี้ก็ได้เลยนะคะ
ได้เลย
เลือกได้เลยว่าคุณจะเอาเซ็ตโปรเซตไหนนะคะ หนึ่งพันห้าสิบ
ฮะ
บาท หรือว่าจะเอาชุดใหญ่นะคะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบปิ๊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 บพันเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เป็นเรียกว่าเซ็ตโปร face lock face lift บนใบหน้าให้
อ
เลิศ
คุณเลย
ื
นะฮะ
นะคะ
ม
เป็นฉันฉันเอาชุดใหญ่นะ
นะ
เนาะแม่เนาะ
มาเพิ่มไม่กี่บาทเองอะ
อืม ถูกต้อง
ได้
จริง
ใช่ค่ะ
ชุดใหญ่เลยอะแล้วก็ได้เครื่องนี้ไปใช้ด้วย
พิเศษจริงๆสำหรับพี่เต๋าเนี่ย น้องรักนะคะ
อืมฮะ
พี่เต๋าก็ใช้อยู่นะ เซรั่มต้อมเนี่ย
ใช้อยู่ เนี่ยชอบมากเลยอะ
ใช
นี่คือ่ถ้าใครหาของขวัญให้กับคุณแม่ในเดือนนี้ก็คือได้เลย
ดีมากเลยค่ะ เป็นของขวัญที่ให้กับคนที่คุณรักและตัวคุณเองนะคะ
ค่ะ
ดูแลกันอย่างจริงจังนะคะ ใบหน้าของเราเราต้องรักนะคะ ด้วยสารสกัดธรรมชาติให้ Uma super serum นะคะ ช่วยดูแลผิวหน้าให้คุณค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมนะรีบโทรไปนะคะน้องสตีเบอร์อะไรคะ
จริงค่ะ โทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สอง เก้า สอง หก เก้า เก้า แปด ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ศูนย์ หก ห้า สอง เก้า สอง หก เก้า เก้า แปด อยากหน้าเด็กอยากหน้าดูดีแบบพี่ต้อมแบบนี้รีบโทรเข้ามาได้เลยค่
ค่ะ
อ่านะโทร
ะ
ค่ะ
มาสั่งนะบอกว่านี่เลยนะ Uma super serum ต้องมีคำว่าซูเปอร์ด้วยนะฮะไม่ใช่เซรั่มธรรมดานะอูมาซูเปอร์เซรั่มนะคุณผู้ชมนะราคาย่อมเยาวมากราคาไม่แพงเลยแล้วก็แถมเครื่องนี้ให้ด้วยนะฮะ
ค่ะ ใช่ ใช่
สำหรับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่ต้อมนะฮะไทยพิจิตตามากเลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค
นะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยว
่ะ
ขอบคุณค่ะ
พักกันสักครู่พี่ต้อมมาแก้ข่าวแล้วนะเธอไม่ใช่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ท้องนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามีนี่เลยนาตาลาดไปไหม
อืม โอ้เดี๋ยวใกล้คลอดพอดี
มีชื่อเข้าชิงหรือเปล่ามีชื่อเข้าชิงหรือเปล่า
จริงอะไรล่ะ
นาตานานาตาลาดอ่ะ
ปล่อยเด็กๆรุ่นใหม่เข้าไปนะคะเราเป็นแค่แบบคอยประคับประคองส่งน้องๆอยู่เบื้องหลังค่ะ
เหรอ เออคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อครับ
ค่ะ
ค่ะ